นี่คือความฟินค่ะทุกคน สมมุติว่าคุณมีร้านของชำสมมุติว่าคุณจะไปเอาไปต่างประเทศเอาไปขายที่ต่างประเทศไม่อยากขายให้มันราคาสูงคุณสามารถสั่งเป็นกล่องย่อยได้ซองหนึ่งตกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ซองละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่มีแปดห่อเลยทีเดียวมีแปดซองชงนะคะเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าทุกคนหนึ่งขายง่ายกว่าเดิมสำหรับคนไม่มีทุนลองกินซองเดียวรู้เรื่องนะคะซองเดียวรู้เรื่องเพราะความเข้มข้นเพราะครูถึงบอกว่าต้องกินสูตรเดิมก่อนนะคะถึงจะมากินสูตร plus ได้คุณจะได้รู้ความแตกต่างสูตรเดิมเนี่ยจะช่วยปรับหยินหยางแต่สูตรใหม่เนี่ยจะเพิ่มพลังอ่ะทุกคนสมมติว่าคุณยังไม่ได้กินสูตรเดิมลองลองท้องไว้ก่อนหรือว่าปรับสมดุลไว้ก่อนพอมากินสูตรนี้เดี๋ยวคุณก็จะแบบโอ๊ยทำไมถ่ายท้องบ่อยโอ๊ยทำไมท้องอืดโอ๊ยทำไมปวดขาโอ๊ยทำไมปวดหัวโอ๊ยทำไมมีไข้โอ๊ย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 อย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณจะไม่อยากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณต้องไปกินสูตรเดิมก่อนแล้วตอนนี้สูตรเดิมเราแทบจะไม่มีวางในตลาดแล้วนะคะใครที่ได้ยินไลฟ์ครูแล้วอยากลองกินสูตรเดิมก่อนที่จะกินสูตรใหม่นี่คือสูตรเดิมนะคะตอนนี้แทบจะไม่มีในท้องตลาดแล้วนะตัวแทนเราก็แทบจะหมดกันแล้วนะคะเพราะสูตรใหม่เนี่ยรอฮาลาลน่าจะออกประมาณพฤษภาทีนี้ อย่างที่บอกว่านะคะใครที่อยากกินสูตรดั้งเดิมเพื่อปรับสมดุลหยินหยางให้รีบรีบหาซื้อไว้ก่อนนะคะคนละยี่สิบกล่องร้อยกล่องซื้อตุนไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าอนาคตข้างหน้านะคะอนาคตข้างหน้าใครไม่มีสูตรเดิมเสียใจด้วยนะคะเพราะเราจะไม่ผลิตแล้ว เสียใจแทนคนที่ไม่ได้สูตรดั้งเดิมเพราะจริงๆแล้วมันต้องปรับก่อนกินสูตรดั้งเดิมในการปรับสมดุลแล้วมันถึงจะมากินสูตรพลัสเห็นผลเร็วถ้ากดคุณมากินสูตรพลัสเลยเนี่ยบอกตรงนะสำหรับคนที่ ไม่เคยกินมาก่อนไม่เคยกินชาไม่เคยปรับสมดุลมาก่อนเดี๋ยวคุณจะโวยวายไงกินแล้วทำไมท้องผูกหรือกินแล้วทำไมถ่ายท้องวันละสามรอบกินแล้วทำไมเอ่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจเนาะเราไม่อยากที่จะแบบว่าโอ้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนที่มาฟังครูอะค่ะแล้วอยากกินชาของเราอะได้ลองสูตรดั้งเดิมก่อนสูตร original กินร้อนได้อย่างเดียวนะคะวงเล็บด้วยนะสูตร original กินร้อนได้อย่างเดียวแล้วเห็นผลไวมากสูตรใหม่อันนี้คือสูตร original สูตรใหม่สูตร plus นะคะกินได้ทั้งร้อนและเย็นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคุณต้องกินสูตรดั้งเดิมก่อนเพื่อให้ธาตุคุณปรับเวลาธาตุคุณปรับนะคะคุณไปกินแคปซูลก็เห็นผลไวคุณอยากลดน้ำหนักก็เห็นผลไวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายคุณไวมากๆแต่ถ้าหากว่าคุณนะคะไม่กินสูตรแรกแล้วรอสูตรใหม่ทุกคนคุณอาจจะแบบกระทุ้งเยอะอ่ะแล้วคุณจะแบบมาโกรธเรามาไม่เข้าใจแล้วก็ไปว่าเรานินทาเราลับหลังว่าโอ๊ยกินแล้วขี้แตกกินแล้วท้องผูกกินแล้วปวดหัวกินแล้วง่วงนอนกินแล้วเพราะมันกระทุ้งพิษออกแล้วมันกระทุ้งแรงแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้กินหรือใครที่ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้หลายๆโรคอ่ะแนะนำให้กินสูตร original เท่านั้นพอหลังจากกินปรับได้สักเดือนนึงแล้วค่อยมากินสูตร plus สำหรับคนมีโรคนะคนที่มีโรคนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีโรคประจำตัวแนะนำให้กินสูตรดั้งเดิมก่อนนะคะใครที่เป็นเบาหนักใครที่เป็น ดันทุลังใครที่เป็น ไขมันหรืออะไรก็ตามพวกนี้ให้กินสูตร original ก่อนวงเล็บนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราปรับและฟื้นฟูนะคะ ตัวเดิมกับตัว plus ต่างกันตรงหนึ่งตัวเดิมดั้งเดิมหรือ original จะมีเก้าตัวสมุนไพรเก้าแต่ทีนี้เราไปเน้นค่ะทุกคนตัว plus เราเน้นเรื่องเลือดเยอะเข้าไปอีกนะคะเราใส่อะไรลงไปเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะเราใส่ตัวบำรุงเลือดเราใส่ตัวที่ให้คุณหลับสบายขึ้นเราใส่ตัวที่ทำให้คุณนะคะสามารถรีดไขมันคุณได้เร็วขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าการ burn ได้เร็วขึ้นนะคะไม่ว่าจะกินร้อนกินเย็นก็ burn ได้นะคะ ทุกคนคะขนาดอีเขย่าเขย่าเขย่าใส่น้ำเขย่าเขย่ากินยัง burn ได้เลยน้ำเย็นน่ะนี่เลย ตัวตัวใหม่เป็นแบบนี้นะคะเหมือนกันเลยจดทะเบียนเรียบร้อยนะคะทุกคนแล้ว